สวัสดีค่ะ我是小鱼。
สวัสดีครับ我是小维。
对，今天我们带你们去看อะไรดี <laughs> ใช่
洛坤的城隍庙。
วันนี้พวกเราจะพาทุกๆคนมาดูเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ว่าใกล้ๆกับที่เราอยู่มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ今天天气不好，是不？阴天
在这里。
วันนี้这看里面。
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่าลืมแวะมากราบสักการะศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองและครอบครัวด้วยนะ เห็นไหมช่วงนี้จะเป็นเทศกาลของวันหยุดจะมีคนมาเที่ยวกราบสักการะเยอะมากเลย
要怎么怎么读？他怎么说？他怎么说呢，大哥？
กรุณา กรุณา ถอดถอดถอดเถอ ถอรองเท้า
对，กรุณาถอดรองเท้าก็คือต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ
城隍庙。
应该有。อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมือง 可以拜拜他的。
你把它闭上眼睛。
能摸个鼻子吗？不能，摸摸手，给我带来好运。他们说这个城隍。
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นประวัติความเป็นมาโดยสังเขปของศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แต่ว่า อันนี้ก็เปิดทุกวันเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมง
ไป
ไปไหนคะ
ไป外面。
哦，那边有买吃的。这边是公园，是不？
对。
现在人还没来跑步。
嗯。
那个是五个头ใช่ไหม中文叫
哎，
五个龙头เหรอ这个这个蛇เหรอ
蛇，这不是龙，中国没有这种龙。
嗯。